น้องอยากกินเลย ว้าว ไหนน้องไม่หลับพี่จะลักตายหน่อยเมื่อกี้ วันนี้ผมมาท่องเที่ยวกับจาราวีทัวร์นะครับที่จริงก็มาพักกับ เลตรังรีสอร์ท ค่าโดยสารก็คนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโดยสารเรือก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างยังไม่รู้กันเลย นะครับ สังเกตว่าข้างๆจะมีแมงกะพรุนเยอะแยะเลยนะครับไม่รู้ทำไม แมงกะพรุนลอยกันเกลื่อนเลยในทะเลนะครับ
เอาครับห่วงแรกครับห่วงยี่สิบคนพี่ ยี่สิบคนครับลงตรง
เดี๋ยวให้พี่ปุ้งถ่ายให้ก็ได้
ใกล้ๆว่าลากนะผมลากแล้ว นับเป็นไหมพี่
ลงไป
เป็นลงก่อน เดี๋ยวช้าเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวเพิ่งดู
เก็บมาฉันกลัวฉันจม
ผมนะครับท่านไหนที่มากับผม นะเดี๋ยวขอท่านนะครับ <laughs>